สวัสดีค่ะ คุณฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สถานีวิทยุเพื่อสันติสุขและการพัฒนา มาติดตามภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน โดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลของหน่วยประกอบพิธี เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า พัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวร ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยณที่ตั้งหน่วย นี้เป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ